สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีวันนี้ทุกคนโชคดีที่สุดนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีจาก เมือง มูรีไบเบิร์นนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคนค่ะ ว้าวบรรยากาศนะคะ ท้องทุ่งสวยฮัลโหล ท้องทุ่งสวยงามมากนะคะ เริ่มเขียวชอุ่มเลยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะแกรนพาทุกคนมา ออกกำลังกายนะคะ มาผ่อนคลายนะคะ มาเติมพลังให้ จิตภายในแล้วก็ ร่างกายภายนอกของเรานะคะ ด้วยการเสพนะคะ เสพอะไรเอ่ยทุกคนค่ะ เสพพลังแห่ง ธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะ ฮัลโหล สวยงามไหมคะทุกคน นะคะ เขียวไปหมดเลย ไป วิ่งไป วิ่งไปนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เป็นการสร้างสุขภาพที่ดีนะคะ สร้างความสุขที่ดีที่สุดให้กับเรานะคะทุกคนค่ะ ก็คือการเนาะ ให้เวลากับตัวเองนะคะ เราให้เวลา ทั้งวันตั้งแต่ตื่นมานะคะ ดูแลรับผิดชอบครอบครัวเนาะ ดูแลตัวเองนะคะทำมาหากินต่างๆนะคะ เราก็ต้องให้ เวลากับ ตัวเองด้วยเช่นกัน ว้าว สวยไหมคะทุกคน สวยไหมเอ่ย งดงามมากนะคะ เนี่ย ว้าวแฟนเห็นแล้วยัง ว้าว สวยมากๆเลยทุกคนค่ะ หน้าบรรยากาศนะคะ ดู มัน เรียกว่า มันมหัศจรรย์มากๆนะคะทุกคน เรานะคะ เขาเรียกว่า double ได้นะคะ ทุกคนเรียกว่า double ได้ใช่ไหม ได้ทั้งร่างกาย ได้ทั้ง จิตใจนะคะ เขาเรียกว่า ทำสมาธิ <laughs> ทั้ง เขาเรียกว่า ทางจมูกนะคะ ทุกคนได้สูดกลิ่น เขาเรียกว่ากลิ่นธรรมชาตินะคะ กลิ่นของ ดินเนาะของพืชพันธุ์ต่างๆ แล้ว ได้เขาเรียกว่า ได้ความสุขทางตาด้วยนะคะ ทุกคน ระหว่างทางก็ ต้นไม้ดอกไม้ สวยงามทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้วันแรกค่ะทุกคน ที่ครูแอน <laughs> ออกมา วิ่งนะคะเขาเรียกว่า วิ่งรับทรัพย์ ทำกำไรกันนะคะ เพราะว่า เงินของเราก็อยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ อาชีพของเรา ก็อยู่ใน โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะทุกคนค่ะ เนี่ยมันมหัศจรรย์ มีที่ไหนบ้างนะคะ มีอาชีพไหนบ้างทุกคน วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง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  นะคะ วิ่ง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  แล้วก็ รอจังหวะ ที่กราฟเป็นใจแล้วก็ เข้าไป เทรด แล้วก็ทำกำไรนะคะทุกคนค่ะ โอ้ บอกเลยนะคะว่ามัน สุดยอดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ นะคะ มันสวยสด งดงามจริงๆค่ะทุกคน นะคะ อยาก เขาเรียกว่าอยากมี ชีวิตที่ดีแบบนี้นะคะทุกคน อยากมี มุม โมเมนต์แบบนี้นะคะ ก็ ทำอะไรเอ่ยนะคะ กดติดตามครูแอนไว้นะคะทุกคนแล้วครูแอนจะมา ปล่อยโค้ดเคล็ดลับ <coughs> ดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนค่ะ ครูแอนก็จะไปแล้วนะคะ ก่อนจะไป ให้ชมดอกไม้นะคะ ไม่เอ่ยดอกไม้ สวยงามมากๆนะคะทุกคน นี่ก็คือนะคะ หมู่บ้าน ที่ครูแอน อาศัยอยู่นั่นเอง กลับมาหาครูแอนกันนะคะทุกคนค่ะ ไปวิ่งต่อ วิ่งรอบหมู่บ้านแล้วเราก็ ไป ทำธุระส่วนตัวของเราค่ะทุกคน บ๊ายบาย